มีรายงานข่าวออกมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติ แจ้งบอกว่า คุณอิทธิพลคุณปลื้มได้ตัดสินใจ และรับปากจะมาช่วยงานลุงตู่นะคะ ทีนี้พูดถึงพปชรเนี่ยนะคะ แน่นอนมีคนเข้าก็มีคนออก ก่อนหน้านี้น่าจะจำกันได้ว่าตระกูลคุณปลื้มที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐเดิมเนี่ยได้มีการย้ายไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คุณสนธยาคุณปลื้มก็ให้สัมภาษณ์ในลักษณะทำนองว่าอันนี้เป็นมติของครอบครัวนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่กับเพื่อไทย แต่ทีเนี้ย มีอยู่หนึ่งคน ที่ยังอยู่นะคะ นั่นก็คือคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะคะ ที่ยังคงมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอยู่เนี่ยนะคะ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวออกมาจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ แจ้งบอกว่าเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็เป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐได้ตัดสินใจ และรับปากจะมาช่วยงานลุงตู่นะคะ เออ คือทำนองว่ารับปากมาช่วยงานแล้วอะ ตอนนี้เหลือเพียงเซ็นใบสมัครเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่เท่านั้น หากสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ มีแนวโน้มว่าคุณอิทธิพลจะไม่ลงสมัครสสเขต แต่จะอยู่ในบัญชีรายชื่อพรรคแทน ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าคุณอิทธิพลก็ได้ลาออกจากพรรคพปชรเนี่ยไปตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมแล้วนะคะอ่ะ จับตาดูกันและกัน ก็ในเมื่อทางคุณสนธยาบอกว่านี่เป็นมติของครอบครัว ทุกคนเนี่ยจะมาอยู่กับเพื่อไทย แต่กลายเป็นว่ามีติ่งหนึ่ง นั่นก็คือคุณอิทธิพลที่ยังคงต้องทำงานกับลุงตู่นะคะ ก็คงพยายามที่จะดึงกันแหละนะ แล้วก็อันเนี้ยเป็นรายงานข่าวที่ออกมาว่ารับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะทำงานช่วยลุงตู่ ส่วนจะสมัครสมาชิกไหมเนี่ยเดี๋ยวดูกันก่อนนะ คือคุณอิทธิพลเนี่ย บอกว่าก็จะยังทำงานกับพลเอกประยุทธ์นะคะ เพราะว่าเขาก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ แต่พอยุบสภาแล้วหรือพอพ้นจากวาระไปแล้วก็ไม่มีเหตุให้ต้องผูกพันกันแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไปอยู่กับเพื่อไทยก็ได้ แต่ก็มีรายงานข่าวเหมือนมาแบบ เหมือนมาชิงตัดหน้า หรือตีปลาล่อไซหรือใดๆก็แล้วตีปลาหน้าไซหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะคะว่า รับปากแล้วว่าเดี๋ยวทำงานกับลุงตู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จับตานะคะ ถ้าเกิดสมมุติมา ก็ไม่ลงเขตอยู่ดี ยังไงถ้ามาก็ลงบัญชีรายชื่อนะคะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์